สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนการกรองเพื่อนที่ใช้ในการ Braodcast นะครับ ปกติถ้าเราไม่กรองเพื่อนนะครับในการ Braodcast มันจะ Braodcast ไปหาเพื่อนทั้งหมดที่มีของเรานะครับ เช่นในกรณีนี้ผมมี Target Reach อยู่ที่ 7,056 คน ถ้าไม่มีการกรองก็จะ Braodcast ไปหาทั้งหมดนะครับ วิธีการกรองก็คือเราสามารถระบุคุณสมบัติได้ครับ เช่นอาจจะระบุว่าเป็นเพื่อนตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งสังเกตว่าเพื่อน 1 ปีขึ้นไปเนี่ยผมเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดผมอยากได้เพื่อน 2 ปีขึ้นไปจะทำยังไงนะฮะ นี่ก็คือโจทย์นะครับ 2 ปีขึ้นไป คือผมไม่อยากจะให้คนที่เกิน 2 ปีได้รับข้อความแล้ว เนื่องจากถ้าเกิดเป็นเพื่อนเกิน 2 ปีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สนใจเราแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้บล็อกเรานะครับ วิธีการนะครับผมได้ทำการสร้างแท็กของคนที่เป็นเพื่อนไว้นะครับ ใช้แท็กว่าเพื่อนเก่าครับ คือใครที่เกิน 2 ปีนะครับ ผมจะใส่แท็กว่าเพื่อนเก่าอย่างนี้นะครับ ก็มานั่งไล่ใส่แท็กได้นะครับ โดยการเปิดรายชื่อผู้ติดต่อมา หลังจากนั้นก็เรียงตามวันที่แชทล่าสุด ถ้าอย่างนี้นะครับจะเป็นวันปัจจุบัน แต่ถ้าเราสลับก็คือกดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเรียงจากน้อยไปมากครับ ก็จะได้คนที่เคยแชทมานานแล้วนะครับ อย่างอันนี้เท่าที่มีข้อมูลก็คือตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม 2018 ก็คือเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะครับ นานมาก แล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ แล้วถ้าเกิดเจอคนที่ไม่มีแท็ก เราก็ใส่แท็กให้เขาครับ นี่ผมก็จะเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ อย่างอันนี้ฮะ โอ้โห วิธีใส่แท็กนะครับ ก็พิมพ์คำว่าเพื่อนเก่าแล้วกด enter นะครับ ได้เลย อย่างนี้เป็นต้นครับ ซึ่งผมก็ทำมาบางส่วนแล้วฮะ พอได้ตรงนี้นะครับ เราก็นำมาสร้างกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ครับ ก็คือกดสร้างกลุ่มเป้าหมายครับ แล้วก็เลือกประเภท Chat Tag นะครับ แล้วเราก็หา Chat Tag นะครับ ที่เรายังไม่ได้ใช้ฮะ สมมุติว่าถ้าเลือกอันนี้ก็จะได้ 8 คนนะครับ แต่จริงๆผมมีการสร้างไว้แล้วนะครับ ก็คือกลุ่มเป้าหมายเพื่อนเก่า ตัวนี้ครับใช้ Chat Tag เพื่อนเก่านะครับ ซึ่งณปัจจุบันมีอยู่ 2,004 คนนะครับ พอเราได้กลุ่มเป้าหมายนี้แล้วเราก็เอามาที่ตรงนี้ครับ เราก็เลือกยกเว้นครับ ยกเว้น แท็ก เพื่อนเก่านะครับ ยกเว้นตรงนี้ นะฮะ ก็จะหายไป ตอนนี้ก็คือ 776 คนนะครับ ไอตัว 2,000 กว่าคนเมื่อกี้นะฮะ อ๋อ นี่ไง กลุ่มเป้าหมายเหลือ 700 กว่าคน นะครับ 700 กว่าคน แต่แท็กที่แท็กจริงๆก็คือ 2,000 กว่า หมายความว่ายังไง หมายความว่าจำนวน 776 เนี่ยคือเพื่อนที่ยัง active อยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้บล็อก นอกนั้นน่าจะไม่ active ก็คือเราก็จะประหยัดข้อความได้ไป 776 คนครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นไอเดีย ในการกรองคนนะครับ ใครมีคำถามอะไรอยากให้สอนอะไร หรือไอเดียอะไรก็แบ่งปันหรือสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ